สวัสดีครับ หลังจากที่ทางแอดมินทีนะครับผมได้เสนอวิธีการ เพิ่มพื้นที่หน่วยความจำในตัวเครื่องนะครับ โดยลบข้อมูลบางอย่างออกจากโปรแกรม Line นะครับผม ซึ่งก็ทำให้ได้พื้นที่ในตัวเครื่องมาระดับหนึ่งเลยทีเดียว ทีนี้ก็มีคนถามมาว่าแล้วถ้าเป็นของ Android เนี่ยจะใช้วิธีไหนดีนะครับผมก็จะมาเสนอวิธีการอย่างนี้นะครับผมให้ทุกท่านได้ลองทำดูนะฮะแล้วจะได้พื้นที่หน่วยความจำในตัวเครื่องเพิ่มมากขึ้นนะครับผมจากเดิมนะครับพื้นที่หน่วยความจำในตัวเครื่องเนี่ยของผมถูกใช้ไป 21.07 จิกะไบต์นะครับผมก็จะทำตามวิธีนี้นะครับ เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์นะครับผม แล้วก็ เข้าไปที่ส่วนของการจัดการที่ตัวเครื่อง นะฮะ แล้วก็เข้าไปที่ Android นะครับผมAndroid ตัวนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Data นะครับ พอเข้า Data เนี่ยก็หาดูที่มีคำว่า jp นะฮะ .naver นะฮะ .line .android นะครับผม พอเข้าไปเนี่ยเราก็จะไปลบนะฮะโฟลเดอร์ 2 อันก็คือสติกเกอร์ นี่นะครับกับ Cache นะครับผม ซึ่งถ้าลบ 2 อันนี้แล้วนะฮะเราจะได้พื้นที่ในตัวเครื่องเพิ่มมากขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวลบ เอาละครับหลังจากมันลบไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองดูว่า พื้นที่ที่ถูกใช้ไปเนี่ยมันจะลดลงหรือเปล่านะครับผม เนี่ยนะครับก็พื้นที่ของผมเนี่ยจาก 21 จิก หน่อยๆนะฮะก็ตอนนี้ถูกใช้เหลือแค่ 20 จิก นะครับผม ก็ถ้าใครมีแบบพวกคุยอะไรเงี้ยมานานแล้วนะครับ แล้วก็โหลดสติ๊กเกอร์มาเยอะเนี่ยก็จะทำให้ได้พื้นที่คืนมาค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมลองไปใช้ ไลน์อีกทีหนึ่งก็ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆก็ไม่หายนะฮะยังใช้ได้ตามปกติ ก็จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับใครที่ มีพื้นที่เยอะมันก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าถ้าใครที่มีแบบหน่วยความจำในตัวเครื่องน้อยนะครับก็ใช้วิธีนี้ก็สามารถช่วยให้มีพื้นที่หน่วยความจำเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเผื่อจะลงแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเติม หรือว่าจะไปโหลดไฟล์อะไรบางอย่างที่มันจะต้องโหลดลงเครื่องก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะสามารถทำให้ใช้งานได้ไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็นี่ก็เป็นอีกเคล็ดลับดีๆนะครับ ยังไงถ้าอยากติดตาม ได้เคล็ดลับดีๆอย่างนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ